ไป
รุนแรงเหลือเกิน
ด้วย องค์โพนทิลิ พยูของท่าน ส่งมอบให้เราเถิด
โพนทิริ เราอยากจะรู้เหลือเกินว่า เหตุไฉนไอ้เล่า แผ่นดินของเมืองพยู ที่ตกต้องเป็นของน้องเรา ท่านกลับแก่งแย่งแล้วก็ชิงอำนาจต่อไป
ท่านกำลังเข้าใจผิด ไอ้บุคคลผู้นี้เอกะ มันคือคนชั่ว
ไม่จริง ท่านแกล้งว่าเรานั้นจะบารมีเหนือท่านต่างหาก จึงไม่กล้า ถ้าใจท่านไม่ไฟด้วยราตนบัลลังก์จริงแล้วเราก็ สละมาสิ ข้าพเจ้า ก็นอเนื้อเชื้อวง ของแผ่นดินพยู ประการใดจึงหวงแหนไว้ ข้าพเจ้านั้นพร้อมแล้ว ที่จะร่างนั่งเมือง
หยุดก่อนเอกอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่พี่ตัดสิน จะฆ่าโพนทิริวันนี้ พี่ก็ทำได้ แต่พี่คิดว่ามันยังไม่ใช่เวลา ทหารฟังคำเราให้ดี นำตัวโพนทิริ เข้าสู่ที่จองจำอีก3 วัน เราจะเป็นผู้ ที่ชี้ชะตาองค์โพนทิริ
ถ้าหากท่านเชื่อคนผิด ท่านจะเสียใจ
นันดาเงียบหาย เล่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  ไม่กลับมาเล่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  ร้อนรุ่มกลุ่มอุรา ห่วงพี่เรา ป่านนี้เจ้าพี่ยังไม่กลับมา ไม่รู้จะเป็นเช่นไร
เป็นห่วงพระจอมพรง เฮเลเลเล ทรงบพิตร เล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  ทั่วสถิตสถานทุ่งยาบาเลนานหนักหนา
ขอจงพิจารณา มองว่ากระไร กษัตริย์ผู้ใจร้าย นามเอกะ
นันดาก็เงียบหายไป เป็นห่วงนัก ข้าพเจ้ากุ้มพระทัยเหลือเกินแล้วจะทำเช่นไรดีสยาอง ทุยาโศก
ขอพระองค์ ทรงประทานกรุณา ด้วยความคิดของข้าพเจ้า ที่มีประสบการณ์เพียงน้อยนิด ถ้าปล่อยให้ พระเหนือหัวโพนทิริ อยู่ในอุ้งมือ ของเอกราชบุตรแห่งสะเทิม กระหม่อมเกรงด้วยว่า จะได้รับอันตราย ด้วยความเครียดแค้น และได้รับคำยุยงส่งเสริมจากผู้ที่คิดคดทรยศ ถ้าพระองค์ มิทรงใช้ วิจารณชวยานตัดสินพระทัยให้เด็ดขาดแล้วไซ คงจะไม่รอดเงื้อมือราชบุตรเอกะเป็นแน่พระพุทธเจ้าค่ะ
ขอเดชะ ข้าแต่พระองค์เอกสตรีศรีแผ่นดิน ด้วยพระองค์นั้น ได้ส่งนันดา ไปยังเมืองสะเทิม จนบัดเดี๋ยวนี้ ก็ยังไม่ส่งข่าวคราวมา เสมอด้วย สตรีอันเป็นที่รักของข้าพุทธเจ้า ก็ได้หายหน้าไป เอาเถิด ถ้าฝ่าพระบาท จะใช้พระสาวนี สั่งการลงมา ให้ข้าพเจ้าทั้งสอง นำขุมกำลังพล จากแผ่นดินผายู เข้าสู่แผ่นดินสะเทิม ข้าพเจ้าก็พร้อมที่จะตายเอาดาบหน้า ดีกว่า ตายเสียหน้าดาบณสถานที่นี้ณเบื้องหน้าถ้าไม่พบ องค์พระเหนือหัว โพนทิลิ ข้าพเจ้า และท่านพี่ จะขอ ต่อสู้อย่างถวายชีวิต เพื่อเมืองพยู ให้เมืองสะเทิมพินาศฉิบหายในพริบตาพระพุทธเจ้าค่ะ
ฟังจบเจรจา เอ่ยองค์ฟ้าหญิง นั่งนิ่งตระหนักนึกเอ่ย อันศึกใหญ่ จะรอรัง ฟังอยู่ เอ่ย คงไม่ได้ โคนทิริ ที่ใช ย จะเพียงพำเสยองนำทัพนา เอ๋ย ไปรับรบ คุยสุ ตามประกบนะเอ๋ย สู่สนาม อันพยู เมืองใหญ่ เอ๋ยขอไว้นามทั่วเขตขาม หรือพระยศเน ทศพิษ ตามติด เร่งตัดเนื้อเอ๋ยหัวศัตรู ขจอมจู ผู้พาราเอ๋ย ประจามิตร จะไม่ยอมแผ่นดินแยกเอ๋ย แลกชีวิต จงไปปลิด หัวศัตรู ที่ลูคม
คลาดเคลื่อนพยุหศ ดเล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 โดยขบวนบรรลุพดมทวนเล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 ทุกถิ่นที่ เกิดอเพศมืดมัว ทั่วปัทภี แลบุรีเกลื่อนกลน พลการเวลัมพาพัดกระโชก อกตระหนัก ควงหอกหักคดชนัก ลงสะบันเป็นหมอกมนทั่วไป ทั้งไพรวัน วันวันหรือไทยมอง ต้องผจญ
สั่งให้เคลื่อนพลรบ พลโยธาจะเข็นฆ่าให้ปราชัย มาลายสิ้นมาดว่าใครล่าถอย รอยมนทินมันต้องดิ้นฉีบดับ เล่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 ลับลาง เพื่อนพล บัดเวลานี้ ข้าพเจ้า จะไปลุกเอาชัยณแผ่นดินสะเทิง
ข้ามาเพียงแค่ต้องการ ใบลายเซ็นจากท่าน เพื่อแผ่นดินพยู เป็นของข้าพเจ้าเอกะ
เหมือนโชคชะตา มากำหนด ให้เรา ต้องหมด ความสุข ต้องถูกจับ มาขังคุก มันแสนทุกข์ แสนช้ำบอกกับ ไอ้น้องใจชั่ว เจ้านั้นอย่ามัว รอช้า เร่งถือดาบเข้ามาฆ่า จะได้เลิกบาง ระห่ำถึงถูกเชือด จนเลือดนอง จะไม่ขอร้องสักคำ ฆ่ากูสิวะ
ความ แค้นมันคัง ฝั่งใน อยู่ในใจ ของข้า ครั้งเมื่อถูกสักหน้า ทุกคน ก็พากันคำ เราต้องการ แคว้นพยู มาเป็นผู้ ปกครอง ถ้าหากว่าท่าน ขัดข้อง เห็นทีจะต้อง แทงซ้ำ ถ้าไม่ยอมเซ็น มอบอำนาจ เห็นทีต้องฆาตกรรม
ถ้าเราเซ็นมอบเมืองให้กับเจ้า ให้เราสิ้นลมหายใจซะดีกว่า
ก็ตายซะเถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะท่านพี่เอกอะ
เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร มันไม่ใช่สถานที่อันสมควร พระน้องหญิง กลับไปนะ และทหารใหม่ ติดตามลงมาด้วย มันจะเกินหน้าที่ของพวกเจ้าหรือเปล่า อย่าจึงเข้ามา มีเจตนาใดกันวะ
ข้าพเจ้าทราบข่าวมาว่า พระองค์ท่าน จับตัวคนชั่ว โกงบ้านโกงเมือง มาจองจำไว้ณสถานที่แห่งนี้ หม่อมฉันจึงอยากจะมาพบหน้า ไม่ต้องถึงมือพระองค์ท่านหรอก หม่อมฉันสองคน ขอเป็นคนฆ่ามันเองพะยะค่ะ
ช้าก่อน ใครผู้ใดก็จะฆ่าท่านโพธิลิไม่ได้ ท่านโพธิลิจะผิดหรือถูก ก็ยังไม่มีใครแจ้งแก่ใจ เรื่องนี้นะ ปล่อยให้เป็นผู้นำของเมืองสะเทิมเถิด
ขอเดชะทรงได้โปรด บัดนี้กองทัพแห่งเมืองพยู ยกมาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
นี่กองทัพแห่งพยู ยังจะกล้ายกทัพ มาสู้ศึกกับเราอีกหรือ
พวกกำลังพลทหาร จะได้สู้ศึกกับพยู อย่างสาสมใจ
ท่านโพธิริ เราเห็นท่าน ก็สงสารท่านเหลือเกิน เรารู้นะ ว่าท่านน่ะไม่ผิด เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะปล่อยท่านไป ให้ท่านไปสู่อิสรภาพ
ขอบใจแม่นางมาก มีนางเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่เข้าใจ และเมตตาข้าพเจ้า บุญคุณครั้งนี้ ข้าพเจ้าจะไม่ขอลืมเลย ไม่ขอลืม ความดี ที่น้องนั้นมีมาให้ คงมีแต่เจ้า ที่เข้าใจมาปล่อยเราไป ให้พ้น ตอนนี้พี่ต้อง จากไป เราคง ต้องไกลจากกัน ก็คง ต้องมีสักวัน ได้พบ เจ้านั้น อีกหน ให้พ้นภัยจากคนพาล ที่คอยเป็นมาร ผจญ สักวันหนึ่ง มีโอกาส ข้าต้องตอบแทนบุญคุณของแม่นางให้ได้
เดินทางดีๆนะเพคะ ขอให้ท่าน รีบเดินทาง ให้ไป โดยอย่างปลอดภัย ถ้าหากยังคอยห่วงใย จะทำให้ใจสับสน ถ้าน้องนั้นเจอ เอกะ แล้วน้องนั้นจะระวัง จะขอ อยู่ห่างๆแล้วหาหนหรือทางถอยหล่น มีหลงอุบายเดินเข้าไปเสี่ยงถ้าหากอยู่เพียงสองคน
ถ้าข้าพเจ้า ยังพอมีบุญอยู่บ้าง ขอให้ชาตินี้ได้ตอบแทนบุญคุณของแม่นางเถอะนะ
โชคดีนะท่านพี่ เดินทางยังไงดูแลตัวเองด้วย
ลาก่อน
ทหารของเราทั้งหมด ได้รับความพ่ายแพ้ เราจะสู้อีกหรือน้องท่าน
สู้มาทั้งชีวิต ผิดถูกนะอยู่ข้างหลัง ถ้าอยู่อย่างผู้พ่ายแพ้ ก็อย่าได้อยู่เลย ไอ้เซยาออง มึงกับกูมาวัดฝีมือกัน ใครเก่งคนนั้นอยู่
เฮ้ย
เข้ามาเสียอง
เมื่อเกิดรอยร้าวขึ้นบนเขื่อนเคือง มหันตภัย ก็จะเยือน สู่พระองค์ท่านและพระสกนิกร การนี้ พระเหนือหัวโพธิริ จะทรงไตรตรอง การสงครามเอง